โอเค สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้เราก็จะมาเล่นเกมนี้กันนะฮะไม่รู้ว่ามันสนุกเปล่า ก็เพิ่งลองมาเล่นนะฮะโอเคแล้วก็นิวเกมไปเลย ใส่ชื่อ เออ ใส่ไป โอเค โอเคครับ จะชนะไหมมาดูกัน ไม่ใช่ดิจะรอดไหม แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเลย ยิง ยิงแม่งเป็นปืน ตรงไหนตรงลูกปืนเหรอเออนั่นแหละลูกซองว่ะ เข้ามา ใส่สุดเลย นี่คืออะไรอ่ะ เรากดดูสิ ไม่น่ากดเลยอุ้ยซอมบี้อ่า ไม่ตาย โอ้ยหัวกระจุยกระจายไปซะ โอเค โอ้ยมีมีดด้วยไหนเราเอามีดสิกดเลย จะได้ไวมามาเข้ามา ไอ้ซอมบี้ กระซวกกระซวกอก นี่นะ ลูกโม่ไปปืนกลได้ครับ โอเคได้ตังค์ร้อยสามสี่บาทโอเค เรามีปืนลูกซองแล้วเราไม่ต้องการอะไรทั้งสิ้นเออเราเอาอะไรดีอะ เลื่อนหาก่อนเลื่อนหาก่อนเฮ้ยมีกล้วยเอากล้วยไหม มันแต่ชันแต่มันใช้เยอะนะมันจะมันจะคุ้มเหรอ อืม หาก่อนอันนี้ไง น่าจะพอได้นะปืนนี้มันน่าจะยิงรัวแหละ เอาแทนเป็นพกเอา เอามาใช้เป็นพกดี เออ ไม่ใช่เป็นพกดีเป็นลูกโม่เออ เพิ่งเล่นนะใครบอกกากก็ไม่ต้องแปลกใจผมเพิ่งมาเล่น มากดเลย เออ ไม่ตายกูกาก โอเค เดี๋ยวจัดท่านอนแป๊บหนึ่ง โอเคครับผมมาแล้ว เมื่อกี้จัดท่านอนเสร็จแล้วโอเคท่านอนแบบนอนมันจะดีกว่า มาลงซอมบี้เหรอ ต้องหนีเป็นไงไปได้ก็ปึ๊บ สาวสุด แล้วซอมบี้ ปุ้งปุ้งไปวไปละ ยังไม่แย่งกูนะเว้ยสองร้อยหกสิบสี่ เอาปืนอะไรดีอ่ะ เออสองร้อยหกสิบสี่เราจะเอาปืนอะไรดีครับทุกคน มันจะสี่เราสี่ร้อยกว่าบาท หาไม่เจอ หาไม่เจอ งั้นเล่นก่อนแล้วกัน มีตังค์เดี๋ยวค่อยมาซื้อ นี่คือเรื่องชุดเหรอ เอาออก ไม่ได้ ก็เอาออกไม่ได้ฮะแม่งสิบแปดบวก <laughs> เด็กกูแม่งหลายคนเป็นเด็กดูช่องกูเยอะ เอาใส่กระสุนใส่กระสุนนี่ ลูกซอง เฮ้ยกูใส่หมวกว่ะ ใส่กระสุนนะ ของจริงว่ะ โดนไม่เป็นไร แต่มันต้องเฮ้ยอวัยวะเพศ อวัยวะเพศโอเคเราไม่บอกหรอกนี่ทิปได้นะ เป็นที่หัว มา ตายไหมไม่ตายเหรอจะไม่ตายเหรอ อึดนะมันโดนโดนมีดไปหน่อยมีดมีดของพระบิดาฮะ สวักสวักสวักรัก สวัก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 ตาย ตัวก็สวัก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 ไปก็ตายแล้ว ยังกาก อืม ซื้ออะไรต่อดีอะครับผมเอาปืนไหม ไม่เอาปืนเลยให้แบบปืนยิงแรงๆมีไหม เอ้ยตังไม่ถึงจะเฮ้อทำไมเนี่ยตังไม่ถึง เอา เฮ้ย มีเป็นชุดไม่ใช่เหรอเนี่ย นี่นี่คืออะไรซื้อไหมไม่คุ้มอ่ะเอาปืนดีละ เอ้ยลูกซอง ลูกซอง โอเคเราเอาลูกซองมา แค่รู้ว่ามันจะดีเปล่าไม่ดีก็กูเลือกผิดแล้ว ลูกซองมันห้านัดนะกว่าจะ reload ได้มันต้องแบบ โอ้ยกลับลูกซองเฮ้ยลูกซองครับ สามตัว ไม่ตายไม่ตายอย่าเชื่อจริงๆแสงสุนไป เฮ้ยทิป เต็มเต็มหัวกระบาลแยกซะ มาเลย ไม่ตาย อึดนะพวกมึงเนี่ย ไม่ตายไม่ตาย โอ้ยอึดว่ะอือหือ แล้วนอนกระซวกอกสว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 กเอาตายละ แรง โอ้ยโอ้ยเลือดเราก็ใกล้หมดแล้วนี่แต่ไม่เป็นไรอืมเลือดเรายังเยอะอยู่ มีอะไรอีกบ้างอะ เฮ้ยทำไมอ่ะมีหมาด้วย หมาคืออะไรไม่รู้ เอาหมามาให้ซอมบี้กัดก่อนแล้วเราเป็นตัวยิงอะไรเงี้ยเหรอ ตีห้าโอเค เราต่อไปยาวๆเลยลูกซองกลับมันลูกซองลูกซองโคตรแรงนะ เฮ้ยเป็นก็ได้อืม อืม ปืนโอ้ยเฮ้ยกระซวกกระซวกอกทั้งเกมนี่ลองซวกทั้งเกมสี่ตัวเลยเหรอ กูจะกวดกูมีเหรอ กระซวกกระซวกกระซวกทั้งเกม กัน กระซวกอกไปละ มาเยอะอันนี้ ใครมันจะไปไหววะมาเยอะโคตรเยอะเลย มาผมเอามีดไป เราเฮ้ยมีตัวพ่นพิษว่ะเออ มึงทำอะไรฮะ ทำอะไรมึงทำอะไรมึงทำอะไร เดี๋ยวใส่ไปเกมเถอะขอร้อง เออสะดวกกว่าเยอะ ลูกซองอยู่ไหน ไม่เอาที่สองยางลูกซองนี่แหละ <laughs> พ่อทุกสาบันก็คือลูกซองนี่แหละ ต่อไปครับเราจะเอาอะไรดีล่ะ มีตังอยู่เอาเราตั้งเป้าหมายซื้อปืนอะไรอะฮะ เออ มีอะไรที่มันถูกๆไหมเนี่ยพันสองพันอะเออ เออไม่ใช่พันเดียวพันเดียว อืม ซองก็ เฮ้ยมีอะไรบ้างเนี่ยอืม ไอ้ที่ไม่มีอะไรเลยเหรอ มีโคตรน้อยอ่ะนี่คืออะไรอ่ะชุดเหรอ นั่นเนี่ย อ๋อนี่มันก็แล้วกัน ถามว่าทำไมต้องเอานั้นมาด้วยก็เพิ่งเริ่มเล่นและกูก็เทพแล้ว เดี๋ยวนี้อ่านี่ไงเป็นชุดจริงด้วย จีเออเออ เย้อุลตร้าแมนโคตรตึงครับ วันที่หกแหละอืมวันที่หก ซอมบี้ร้อยวันแล้วเนี่ย กูเป็นชุดอะไรเนี่ยกูเป็น กูเป็นกระทรวงกลาโหมอะ ท้องไปอืมอืมอืม ก็เจอเถอะขอร้อง กูถอยไปอ่ะ มึงเข้ามา ไม่ตายว่ะ ซวกกระซวกกระซวกท้องไป กลัวไก่เกินไก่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  แม่ตัวมันคืออะไรมัน ไม่โดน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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอุ้ยอุ้ยกัดกูไก่ ย อืมมันกัดกูเฮ้ยนี่คืออะไรสร้างที่กำบังเหรอสร้างเลย จ้า ไม่เอาละ อุ้ยอือ ตาย หัวก็จุยตายซะโอ้อุ้ยเรามีระเบิดครับทุกคน โอ้โหช่วยไปเยอะเลยระเบิดอืม <laughs> โอ้ยอุ้ยได้พันหนึ่งแล้วเหรอลองเอายาดีกว่าครับ เออเอายาเรื่องเราจะได้เต็มเต็มนะ โอ้ย เอาคาเก้าแปดไหม มันจะคุ้มบ่ คากับปืนเนี่ยอะไรคุ้มกว่าอูเลือกเอาอะไรดีอะ อืม <laughs> เพิ่งมาเล่นครับทุกคนเราจะเอาอะไรดีอะเอา <laughs> จะเอาควายมากันคาเก้าแปดแล้วกันควาย <laughs> ควายจริงๆ คือไม่รู้ครับว่าปืนอะไรมันดีไหมเพราะว่ากูไม่กูเพิ่งมาเล่นอ่ะหนึ่งอาทิตย์แล้ว ตอนนี้วันที่เจ็ดแล้วครับซอมบี้มาเลย ไม่กลัวเฮ้ย คาช่วยได้เยอะคาก็แปดช่วยได้เยอะว่ะ ใส่สิ่งอย่างไวเลยเอ้ย เลือกถูกแล้วที่เอาคามาอุ้ยสามตัวดับ triple kill double kill ลูกศิลป์มาอีก double kill โอเค คิว ขี้ โอเค มา เอาไปต่อเลยสนุกมากครับเกมนี้สนุกสนุกสนุก ขอให้แพ้ ลองอ่ะต้องการบ้านอ่ะไปตัดไม้แล้วไงต่ออ่ะขุดหิน เอามาวางอ่ะแล้วไงต่อ ไปเถอะไปเถอะ แม่ง เล่นเกมซอมบี้แม่ง มาเกมสร้างบ้านช่วยเหลือโลกซะละ มาครับวันที่แปดแล้วหนึ่งอาทิตย์แล้วสำหรับการอยู่รอดของผม นะมาเลยพวกสมองบี้ทั้งหลายเฮ้ยไม่ตายซอมบี้พิเศษเหรออืม ยิงขาแม่งยิงขาแม่งตายอีกนะคาแม่งปืนดีว่ะ คานี่พระเอกของเกมมั้งเนี่ย เป็นอะไร ใส่กระสุน ตาย วิ่งมาไม่ให้มาไม่ให้ เปิด โอ้โห มาอย่างเยอะครับตรงนี้ เจียวเจียวคนทำไม หัวก็จุยไปดิ อย่าเพิ่งอืม มีอะไรใหม่ๆบ้างครับเนี่ย เฮ้ยทำไมทำไมโอ้ยโคตรแพงเลยทำไม อืม อืมนี่คืออะไร ปืนใหม่เพียบเลยอะ ไม่รู้อะต่อเลยนะสนุกสนุกสนุกดีครับ เอ้ย เออ มันก็แม่งก็ซิล่าชัดๆก็ซิล่าทุกคนแม่งก็ซิล่านี่หว่ามันก็ใช่อะมันปกเกมก็บอกอยู่ก็จิล่า โอเคเล่นแค่นี้พอครับที่เหลือเราเล่นเองนะ จริงๆมันเกมไม่ไม่ใช่เน็ตแหละโฆษณามาได้ก็เพื่อเปิดเน็ตครับ มาครับผมได้ยืนอยู่แต่ฐานนะไม่ไปไหน เลยมาดิ พวกไก่น้อย ไก่น้อยไก่น้อย ไก่น้อยไก่น้อย triple kill ใส่กระสุนเลย เราไม่รู้ว่ามันจะมีอะไรมาบ้าง วิ่งมาทำไมครับไก่น้อยนี่ก็อีกตัวที่วิ่งมากูตายแน่ ชิบ เชีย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 แล้วเชียแล้วเชียแล้วเชียแล้ว ตัววิ่งอะ ตัวดีเลยอืม ถอยไปเฮ้ย ตาย มึงไม่ตายนะมึงไงอึดเหรอหืม เฮ้ยพันนี่ทุเยอะเยอะเยอะ ซื้ออะไรอ่ะ เฮ้ยคาตานะก็มาเว้ยคาตานะคาตานะคาตานะ อ๋อนี่นะชุด นี่ โอ้ไม่ไม่คุ้มเลย อืม เฮ้ย คิดอะไรดีๆออกละ <coughs> อย่าด่านะว่าอุ้ยมึงเล่นเป็นไม่ไงเลยอ่ะกากกากคือผมเพิ่งมาเล่นครับผมยังไม่รู้อะไรนะ ใครรู้ช่วยคอมเมนต์บอกว่ามันต้องซื้อหาอะไรก่อนนะฮะเดี๋ยวเดี๋ยว ถ้ามีตังค์จะเติมซื้อเกม <laughs> ไม่ใช่เติม นะครับเราตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราจะเอาเครื่องบินอย่างนี้ให้ได้เผื่อเราจะเรียกเครื่องบินมาแล้วก็ตุ้ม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 ให้มันระเบิดตุ้มมันเคลียร์ล้างโลกไปเลยเชียว เออมีชุดมีชุดเหรอเออชุดครับ แต่เขาจะรอดไหมมาดูกันครับว่าเขาจะรอดไหมครับตาย ไก่ จริงๆคือจริงๆ จริงๆเขาไม่ได้ไก่ครับให้เขาได้ไม่เป็นครับทุกคน โอเค อุ้ย อุ้ยปืนลั่นโอเค ใครใครชอบก็คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายนะถ้าถามว่ากดมาทำไมก็จะเล่นครับรออะไร <laughs> ก็โอเคไปละ